สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนนะ พี่น้องครับ ผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับในงวดวันที่ สิบเจ็ดตุลาครับวันนี้ครับผมจะมานำเสนอเป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวครับ แต่งวดสุดท้ายผมจะตัดด้วยเลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัว ผมจะรูดสิบเก้าหางในสิบเก้าหางนี้ผมจะตัดด้วยเลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้เรามาดูกันครับ ตัววิ่งจะถูกใจพี่น้องไหมและคู่ชุดที่จะตัดจะได้เลขอะไร ต่อจากนั้นสำคัญพี่น้องครับ ผมจะใช้วิ่งบนตัวเดียวชนกันสามสูตรเลยนะครับ ถ้าสูตรเดินต่องวดนี้เราจะได้เต็งโต๊ด หางเดียวครับ ถ้าสูตรมันเดินนะไม่แน่พี่น้องครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอาจจะผิดหรือถูกหรือจะมาเต็มๆก็เป็นไปได้ทั้งนั้นอย่าลืมครับฝากกดติดตามไว้ มา ฟังคำเตือนก่อนเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับมาครับมาดูก่อนครับวิ่ง บนตัวเดียวผมจะรูดนะสูตรนี้แล้วจะตัดด้วยวิ่ง สามตัวมาหนึ่งตัวมาครับก่อนอื่นพี่น้องครับเช้านี้กาแฟร้อนด้วยกันครับ อากาศเย็นๆเข้าบรรยากาศมากพี่น้องครับมา กาแฟเสร็จแล้ว เดินงานต่อเลย โอ้โหสุดยอดมากพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้จังหวัดยโสครับประมาณเก้าโมงเนี่ยก็ยังหนาวอยู่พี่น้องครับยังไม่มีแดดเลย มาครับมาดูตัวสูตรครับ วิ่งตัวเดียวผมให้ใช้พันบวกหน่วยบนบวกสอง ห้าบวกแปดเป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้านี้ผมจะรูดที่ห้านะ ตัวนี้จะรูดที่ห้า แต่ตัวจะมาตัด ก็คือใช้สูตรนี้นะ ผมให้ใช้หน่วยล่างบวกร้อยสิบที่หนึ่งก็คือสามตำแหน่งนี้แหละนี่ ผมจะใช้ตัวนี้มาตัดตัวนี้นะ อย่างงวด สิบหกพฤศจิกายนนี่นะเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสี่ก็จะได้สี่ ได้ห้าได้หกแต่เนื่องด้วยมันมาชนกันที่ ห้า ถ้าจะรูดก็ได้อยู่สิบเก้าประตูในสิบเก้าประตูนี้ติดสี่ติดห้าติดหกตัวนี้เราจะเป็นตัวเด่นทันทีนะ จะเป็นตัวเด่นทันทีในสิบเก้าหาง และงวดต่อมาครับมันออกอะไรพี่น้องครับออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า ติดสี่ติดห้าติดหก ก็จะมาถูกชุดสี่ห้าตัวนี้ครับ นี่ชุดสี่ห้าห้าสี่ตัวนี้เราก็จะไม่ได้ใช้ถึงสิบเก้าตัวโอเคไหมครับเราจะถูกที่ห้าสี่สูตรนี้ถูกสี่นะ เราจะถูกที่สี่ห้า ในรูดสิบเก้าหางแต่จะเน้นที่ นี้ก็จะเหลืออยู่หกหางไปกลับแล้ว โอเคครับ มาต่อครับสิบหกพฤศจิกาทีนี้มาใช้หนึ่งธันวา ใช้พันช่วยหน่วยบนใช้คงที่สอง แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าก็ได้วิ่งห้าอยู่ดีครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนตัวที่จะมาตัดครับผมไม่ใช้สิบล่างบวกร้อยที่หนึ่งบวกสิบครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกหก เป็นสิบสาม เราก็จะได้ที่สามได้สี่ ได้ห้า อ่ะงวดนี้ก็จะชนที่ห้าอีกครับ เราก็จะได้ตัวชนอีกแล้ว สูตรนี้มาสี่กับห้าเลยนี่ โอ้ ก็จะชนที่ห้าตัวนี้ เราจะใช้สิบเก้าหางในสิบเก้าหางนี้เราจะเน้นที่ติดสามติดสี่ติดห้า ก็จะติดแค่สามกับสี่เนาะห้ามันมาชนแล้วก็จะได้อยู่สี่หางเป็นตัวเด่นและออกเลยครับงวดต่อมา รางวัลที่หนึ่ง สี่หกหนึ่งสองห้าสอง ตัว ที่เราเน้นไม่เข้านะครับสามกับสี่เนื่องจากมันมาชนห้างวดนี้แต่งวดนี้ชนแล้วมันยังมา อ่ะงวดนี้ไม่มามาตัวชนอย่างเดียว โอเคครับเราจะถูกที่ห้าสองในรูดสิบเก้าหางแต่ตัวเน้นตัวเจาะให้ไม่เข้านะครับ เนื่องจากมันมาตัวเดียวกัน ลองดูอีกงวดต่อไปครับ ผมจะพาคำนวณหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาครับ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกสองคงที่ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้าได้วิ่งห้าอีกครับสำหรับสูตรวิ่งตัวเดียวของเรา ส่วนตัวที่จะมาตัดหน่วยล่าง ร้อยที่หนึ่ง สิบที่หนึ่ง โอ้อันนี้มันก็ได้ตัวเดียวกันอีกแล้วพี่น้องครับ อันนี้มันก็จะได้สาม สี่ ห้าอีกแล้วครับสาม สี่ ห้ามาชนที่ห้าอีกแล้ว ผมน่าจะทำล่วงหน้าดูก่อนเนาะถ้ามันมาแบบนี้น่าจะหาสูตรอื่นมาตัด งวดนี้ชนกันที่ห้าครับตัววิ่งของเราคือวิ่งห้าจะรูดห้าสิบเก้าประตู ในสิบเก้าประตูนี้เราจะเน้นแค่ ตัวเด่นที่สุดคือห้าสาม สามห้า ห้าสี่ สี่ห้า เนื่องจากห้ามันชนกันหรือห้าห้าอีกตัวหนึ่งก็ได้ และงวดต่อมาพี่น้องครับบอกเลยครับเจ็ดหกสามแปดเก้าห้า ออกแปดเก้าห้าเราจะถูกที่รูด แต่มันจะใช้อยู่สิบเก้าประตูตัวตัดไม่ทำงานเนื่องจากมันมาชนกัน เดี๋ยวถ้างวดสุดท้าย ถ้ามันชนกันเดี๋ยวผมจะหาสูตรอื่นมาลองมาชนอีกครับ มาครับมาดูงวดต่อไปครับเราจะถูกที่เก้าห้า สิบหกธันวาใช้สองมกราเลยครับ สามบวกหน่วยบนบวกสองคงที่ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ได้ศูนย์ สูตรนี้ได้วิ่งศูนย์ครับ วิ่งตัวเดียวได้วิ่งศูนย์ โอ้ยตัวนี้มันก็มาอีกแล้วครับ สูตรที่จะมาตัดหน่วยล่างบวกร้อยที่หนึ่งบวกสิบที่หนึ่ง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้าได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกอีกหนึ่งได้หนึ่งก็จะมาชนที่ศูนย์อ๋อตัวนี้มันชนตัวนี้พี่น้องครับ ผมต้องได้หาสูตรใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวผมคำนวณงวดสุดท้ายถ้ามันชนกันแบบนี้ เราจะรูดที่ศูนย์งวดนี้ ตัวที่จะเน้นคือศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์และศูนย์ ศูนย์ และสิบสองมกราครับแปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เราจะเข้าที่ศูนย์ หกแต่ยังใช้อยู่ที่สิบเก้าประตูเนื่องจาก ตัวตัดของเราไม่ทำงานพี่น้องครับถูกที่ศูนย์ หก แต่ตัวเน้นจะไม่เข้าเอาง่ายๆมาครับมาดูงวดปัจจุบันเลยทีนี้ ถ้ามันดังยังได้ชนกันผมจะเอาตัวอื่นมาชน พันคือเจ็ดหน่วยคือหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า ห้าจะกลับมาอีกไหมพี่น้องครับ ช่วงนี้มีแต่ห้าทั้งนั้นเลยห้าออกทีเหลือเกิน ได้ห้าอีกสูตรนี้ อ่ะตัวตัดไม่ได้ห้าพี่น้องครับดีดีอ่ะมาดูครับตัวตัดของเรา นี่นะใช้ตำแหน่งนี้นะ ใช้หน่วยล่างและก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งและก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งสามตำแหน่งนี้บวกกันพี่น้องครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง เท่ากับว่าได้หนึ่ง บวกอีกหนึ่งได้สองบวกอีกหนึ่งได้สามนี่ จะมาในแนวนี้พี่น้องครับ แล้วต่อไปนี้จะใช้แบบนี้ครับผมจะรูดที่ห้าก่อน แล้วตัวเน้นคือตัวนี้นะผมจะเอาสามตัวนี้เป็นตัวเน้นมาครับผมจะรูดที่ห้าก่อนนะพี่น้องนะ เท่ากับสิบเก้าประตู ถ้าห้ามารูดที่ห้า จะได้ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้า สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้าครบสิบเก้าประตูพี่น้องครับ แล้วทีนี้ ต่อไปนี้จะเป็นตัวที่จะเด่นที่สุดถ้าห้ามาและ ถ้ากรณีห้ามาและตัวนี้มาเราจะเหลืออยู่แค่ หกหางเท่านั้นเองพี่น้องครับ ต่อไปนี้จะเป็นตัวเด่นที่สุดนะ ตัวเด่นที่สุดในชุดสิบเก้าประตูนี้มาครับ จะเป็นตัวนี้นะห้าหนึ่งพี่น้องครับ จะเหลืออยู่หกหางจากเก้าสิบเก้าหาง หก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า และ ห้าสามสามห้าพี่น้องครับ เหลืออยู่หกหางเท่านั้นเด่นที่สุด เด่นที่สุดคือชุดนี้หกหางนี้ ใครชอบนำไปใช้ได้เลย ใครคิดว่ามันจะมานำไปใช้ได้เลย ใครไม่ชอบห้ามนำไปใช้ผมบอกก่อนเลยห้ามนำไปใช้ ถ้าใครชอบเอาไปเลยครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นขอให้พี่น้องชอบอย่างเดียว พี่น้องครับตัวนี้เข้าเลขของผมเยอะมาก งวดนี้ห้าสามสามห้าชุดนี้นะ มีเยอะผมคิดว่ามีโอกาสมาสูงนะงวดนี้ห้าสามพี่น้องชอบไหม แล้วถ้าตัวนี้มาผมจะใส่หลักร้อยแบบนี้ ดูนะครับต่อไปจะเป็นชุดสามตัวบนผมจะใส่ที่ห้าสามก่อนผมชอบห้าสามมากงวดนี้ ถ้าห้าสามมาผมให้ตัวนี้พี่น้องครับ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเต็งโต๊ด จะเป็นที่ศูนย์ห้าสาม สองห้าสาม สี่ห้าสาม หกห้าสาม แปดห้าสาม นี่ครับ และก็ ถ้าห้าหนึ่งมา ห้าหนึ่งมานะ ศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง ถ้าห้าสองตัวนี้มานะห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หนึ่ง ห้าสอง สามห้าสอง ห้าห้าสอง เจ็ดห้าสอง เก้าห้าสองอ่ะ ตัวเด่นที่สุดคืออยู่ในชุดนี้ครับ ผมให้ห้าสามหางเดียวนี้แหละ เพราะงวดนี้เลขผมชนที่ห้าสามเยอะไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องครับ ชนที่ห้าสามกันเยอะผมว่ามันน่าจะมีโอกาสมา อ่ะโอเคครับในชุดนี้ผมรูดแล้วสิบเก้าประตูนะ ผมรูดให้พี่น้องแล้วสิบเก้าประตู แล้วผมตัดด้วยเลข วิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวให้อีก ตัดด้วยวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัว ถ้ามันเดินต่อมันก็จะมาในแนวนี้แหละอ่านี้เป็นความคิดความชอบส่วนตัวพี่น้องอาจจะไม่ ไม่ คิดตามผมก็ได้นะครับ พี่น้องคิด ของพี่น้องเองก็ได้ เผื่อมันมาครับพี่น้องครับเผื่อมันมาผมก็นำเสนอไปโอเคไหมครับคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะใช้วิ่งบนตัวเดียวชนสามสูตรให้ดู มันจะมีตัวนี้ให้เราได้เห็นไหม มันจะมีตัวที่เราเด่นไว้หกตัวนี้ไหม ฝากไว้ด้วยครับคลิปต่อไปต่อจากนั้นก็สรุปทันทีครับวัน ทำผมทำต้นฉบับก็วันที่สิบห้าและ ต่อจากคลิปนี้ผมจะสรุปทั้งช่องโอเคครับฝากไว้ด้วยครับต่อเนื่องกันเลยครับมาครับท้ายสุดและสุดท้ายและก่อนจะจากกันพี่น้องครับผมลุงธัชขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาโชคดีทุกท่านครับคลิปนี้สวัสดีครับ